ครับผม สวัสดีครับผม วันนี้เราอยู่กับเกม Zombie age 3 Zombie ถล่มเมืองนะครับผม กับผมนายวุฒินะครับผม cast ไอ้นี่มานานแล้ว cast Survivor ครับ cast ทิ้งไว้หลาย part อยู่พอสมควรนะครับผม เดี๋ยวเรามา เปลี่ยนอารมณ์เป็น Survivor เปลี่ยนอารมณ์เป็นZombie age 3บ้างนะครับผม อันนี่ก็จะเป็นภารกิจระดับยากนะครับผม น่าจะฆ่าบอสด้วยนะเนี่ย แน่นอนนะผมภารกิจที่18ฆ่านายใหญ่ครับผม นายใหญ่คือใครนะผมฆ่าหญิงอ้วนนะผม โดยส่วนตัวแล้วคิดว่าไปคนเดียวไม่น่าจะรอดนะครับผม ฉะนั้นเราต้องเอาเพื่อนไปด้วย มาคนเหล็ก ฉันเลือกนายแล้วนะอย่าทำให้ฉันผิดหวังล่ะ ไปเริ่มกันครับ ไปดูกันว่าเราจะ ฆ่าหญิงอ้วนได้ไหม เหมือนเราจะมีอะไรเอ่ยกระเป๋ากระสุนนะผมพลังพิเศษนะ เอาไว้เติมนะผมมีกระเป๋ากระสุนมีพยาบาลแล้วก็มีลูกระเบิดนะครับผม รอโหลดสักแป๊บหนึ่ง อันนี้อ๋อเลือกสิ่งของที่เหมาะสม กับแต่ละภารกิจนะครับผม จริงๆถ้าเรามีชุดเกราะแล้วก็เอาชุดเกราะไปก็ดีนะ เพราะว่ามันก็ save ได้พอสมควรเนาะไปสัก2ชุดนี่ สบายเลยครับผม ด่านบอสอย่างนี้ครับผม แต่ด้วยปัญหาเราไม่มีเราชอบปูสด ไปกันเถอะนาตาชา ยิงครับผม ไม่ต้องอ้าปากปากเหม็นขนาดนี้อ้าทำไมเอายิงผิดทาง อย่าเข้ามายิงเข้าไป โอ้ ถอยก่อนคนเหล็กออกมานี่ก่อนเร็ว เราจะยิงสนับสนุนนายโอ๊ยโอ๊ยเราโดนกัดแล้ว โอ้ยมันอ้วกโอ้ยรถเยอะครับรถเยอะ ไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวเราจะยิงสนับสนุนนายนายช่วย แทงให้เราด้วยโอ้ยอย่ามาทำอะไรเพื่อนฉันนี่ไงเอาค้อนทุบ เยสคนเหล็กเราถึกมากเลยนะผมนี่ขนาดโดนอ้วกเข้าไปนะผมเฮ้ยเราจะโดนมั้ง นี่เลยลูกปืนหมดไม่ต้องกลัว เหมือนจะได้ไอ้นี่นะเหมือนจะได้โทเค็นมั้ยอุ้ยโทเค็นร่วง สิ่งสำคัญ นี่ไงโอ้ยมั่วไปหมดครับผม ไม่ต้องห่วงนี่ไงรีเลือดให้เพื่อน เฮ้ยมันจะระเบิด โอ้ยโดนเกือบตายเลยอะ เอาระเบิดไปไหนไหมนี่ไงนี่ไง โอ้โหแล้วรีลูกทำไมวะเนี่ยมันเล่นตายแล้วเนี่ย ไปกันเถอะคนเหล็ก ขอบใจนายมาก ยิงมันปาคนเหล็กแต่นายจะตาย แล้วก็ผ่านแล้วนะครับผม T101 เราต้องขอบใจนายมากที่ทำให้เราชนะ ถ้าไม่ได้นายเราคงจะแย่นะ นี่คืออันดับนะครับผม ยิงกระสุนไป 3,000 นัด เกิดอะไรขึ้น มีโฆษณา ไม่เอา โฆษณามาทำไมเนี่ย แคสเกมอยู่ไม่รู้เรื่องเลย เราได้โทเค็นมาสุ่มด้วย ขอให้ได้เป็นชุดเกราะนะได้ลูกระเบิด ด่านเมื่อกี้เราใช้ลูกระเบิดไปลูกหนึ่งพอดี ทีนี้เดี๋ยวเราไปภารกิจระดับปานกลางนะผม เป็นพี่เลี้ยงเด็กนะครับผม จะมีเด็กหลงอยู่ในเมืองคุณต้องหาเด็กคนนั้นและนำเขากลับมาที่บ้านอย่างปลอดภัยนะผมปกป้องเด็กๆนะครับผมภารกิจปกป้องเด็กๆ แต่มันไม่เด็กนะครับผม นี่ไงภารกิจเด็กๆ แต่มันไม่เด็ก เอาปืนลูกซองมาก่อน อย่ายุ่งกันนะ เรามาเพื่อปกป้อง เด็ก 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 โอ้โห เดินไปไวอย่างนี้แหละ ชอบ อย่าหยุด อย่าหลุด อย่าหยุด ขอร้องอย่าหยุด ไม่ต้องห่วงฉัน ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องห่วงฉันนะครับผม เดินต่อไป ไม่ เอ้ย หมา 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 มีหมา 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 โอ้โห เด็กเราแม่งโหดนะครับผม เฮ้ย ก็เดินเดินเถอะพี่ เริ่มจะไม่เรียกเด็กแล้ว พี่ก็เดินเดินเถอะนะครับผม ผมก็จะยิงช่วยพี่เท่าที่ผมยิงได้นะครับ ไปเถอะพี่ ระยะทางยังอีกยาวไกล เอ้ย โอ้โห เด็ก นายแม่งโคตรใจกล้าเลยว่ะ เฮ้ย เด็ก อย่ากัดเด็ก ได้โปรดพีท เด็กมันตีเบานะผม เด็กนะไม่ใช่ผู้ใหญ่ อย่าไปรังแก ไอ้พวกนี้นี่ชอบรังแกเด็ก รีเลือดให้เด็กไม่ต้องห่วง พี่รีเลือดให้แล้ว พี่จะพาเธอไปส่ง รู้ไหมว่าพยาบาลมันแพงนะครับผม รู้บ้างไหมว่าพยาบาลมันแพง โอ้โห อย่าไปกัดเธอ ปล่อยเขาไปนะครับผม ปล่อยเด็กไป ฉันมาเป็นพี่เลี้ยงเด็ก บอกให้ปล่อย ไม่ปล่อยยิงขี้แตกหมาเหมือก็ไม่ต้องเข้ามา เดินเถอะท่าน ลูกกระสุนเราก็จะหมดนะท่าน รีโหลด เดี๋ยวไม่ผ่านภารกิจ รีเลือดให้ โอ้ยได้กระเป๋ากระสุนใหญ่ ไอ้นี่ดุดุทำไมอย่าดุอย่าหัวร้อน อย่าหัวร้อน ถึงแล้วเด็ก ถึงแล้วรีบเดินไปขึ้นฮอไป ไปเลยไม่ต้องห่วง ทางนี้อ๋อ กว่าจะผ่านนะครับผมหมดทรัพยากรไปเยอะพอสมควร ใช้กระเป๋ายาไป2อันนะครับผม ใช้ระเบิดไปด้วยลูกหนึ่งนะ รู้สึก โอ้ยจบด่านไหนก็มีไอ้เนี่ยตลอดเลยมีโฆษณาไม่เอา โฆษณามาทำไมล่ะโอ้ ป่ะ ยิงกระสุน3,000 นัดจบนะผมสะสมเหรียญ ระเบิดซอมบี้นะครับผม มีสถานการณ์อะไรไหม สถานการณ์อะไรเอ้าไม่มีอะไรเลยแล้วขึ้นมาทำมะเขือแพะอะไรนะผม อีกด่านหนึ่งไหมไหวไหม ภารกิจอะไรเอ่ย ผู้ช่วยเหลือนะก็ผมปกป้อง พลเมือง10คนจากซอมบี้นะผมเคลมมาเรียบร้อยเคลมไปเป็นที่เรียบร้อย ก็เมื่อกี้ก็เล่นไป อันนี้อะไรอะ นักล่าซอมบี้นะผม ฆ่าซอมบี้6พ่อครัวนะผมน่าจะไหวนะคนเดียวอ่ะ ป่ะ งั้นเราไปฆ่าพ่อครัวกัน ระดับง่ายนี่ เนี่ยถ้าได้ปืนคู่เท่มากอะ ไม่เป็นไรเราอยู่กับสาวหูแมวของเราเช่นเดิมนะครับผม ไม่รู้เป็นแมวหรือเป็นเสือ พ่อครัวอยู่ไหน พ่อครัวจงออกมา เฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นไอ้ข้างหลังอะ ยิงเข้าไปครับผม อย่า เรามาตามหาพ่อครัวใครไม่ใช่พ่อครัวถอยไป ทนายก็ไม่เอานักบินก็ไม่อยากได้นะ เราต้องการแค่พ่อครัวตัวเดียวนักฟุตบอลเราก็ไม่เอา เอาพ่อครัวมาให้เราเดี๋ยวนี้ พ่อครัวอยู่ไหน บอกให้เอาพ่อครัวมายังไงเล่า พ่อครัวล่ะ นี่ไง บอกให้เอาพ่อครัวมาลองกิน AK ไปก่อนไหมพ่อครัวอยู่ไหน โอ้ยพ่อครัวหายากหาเย็นหมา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  แล้วพ่อครัวไม่โผล่เลยอ่ะ ตายแล้วอย่างนี้แย่เลย นี่มันระดับง่ายแต่พ่อครัวไม่ยอมโผล่เลยเว้ยเฮ้ย เฮ้ยก้อนน้ำแข็ง อือหน้าแหก ได้1ตัวครับผม ตัวที่2พอโผล่รัวๆอย่างนี้ก็สวยสิ ข้างหลังไม่ต้อง ข้างหลังอย่ายุ่งครับผม หน้าหลัง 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 ชอบแต่ข้างหน้า ข้างหลังเราไม่ต้องการ อือ ขี้แตก อย่าแหลกได้โปรด กระสุนจะหมด นี่ไง นี่เลยน้องเหมียวกับปืน ลูกซอง ยิงที่หัวแบะ หัวแบะ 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 อือ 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 หมามาทำไมล่ะ โอ้ย ลูกจะหมด reload reload แล้ว เดี๋ยว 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 ใจเย็น ใจเย็น อีกสองตัว อีกสองตัว พยายามจะไม่ใช้พยาบาลนะ ใจเย็น โอ้โห แม่งโคตรถึกเลย อย่าถึก ขอร้องอย่าถึก นัดเดียวไม่ตายแล้ว มันนานแล้วมันถึก เกิดนานแล้วนางเหนียว เฮ้ย เดี๋ยว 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 เอ้ย หมาเหมืออะไร มาแล้ว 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 เดี๋ยว เดี๋ยว ใจเย็น บอกว่าเดี๋ยวใจเย็นๆ เดี๋ยวจะตาย ฮอมาแล้ว ฮอ แล้วก็ผ่าน นะ ดีที่ไม่ได้เสียพยาบาลนะผม เลือดก็เหลือน้อยนึง อันนี้อะไรอ่ะ ระเบิดซอมบี้ 100 ตัวนะครับผม สะสมเหรียญ อันนี้เป้าหมายเป็นทำลายก้อนน้ำแข็งครับผม เดี๋ยวเราจบไว้ใน part นี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวเราไปต่อกันใน part หน้า ว่า part หน้าเราจะทำภารกิจอะไรบ้างนะครับผม เหมือน part หน้านี่จะมีภารกิจป้องกันด้วยนะ แล้วก็มีภารกิจเอาชีวิตรอดด้วย เดี๋ยวไปดูกันนะครับผมว่าใน part หน้าเราจะเป็นยังไงนะครับผม แล้วเจอกันใหม่ part หน้านะครับผม สวัสดีครับ